อ่ะสบายดีสุขุทุกคนพากันเฮ็ดหยังก็หลายคนแท้นี่
สบายด
สบายดีเจแดด
ี เจ๊
เจเจแดก
เจ๊สายแดก
โอ้เจสายแดก
แห่งบ้านนาโมง
แห่งบ้านนาโมงเมืองไซพูทองเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
มื้อนี้ก็ได้ข่าวได้ข่าวว่ายูทูบเบอร์ทางนี้เพิ่นหลายเฮามาช่องบุญส่งมาทั้งทีก็ต้องมาเจาะมาจง ถ้ามื้อนี้บ่เลี้ยงข้าวเฮาเฮาจะบ่ยอมเมือแน่นอนอ้าวอันได้ข่าวว่าสายแดกนี่กินหยังก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บเพิ่นว่า
แม่นกินได้ทุกอย่าง
อือหือ
กินแซ่บทุกอย่าง
โอ้อยากมากินข้าวอยู่เฮือนเพิ่นเด้เนาะพี่น้อง
ได้ได้ได้ยินดี
มื้อหน้าเนาะมื้อหน้า
โดยโดย
มื้อนี้ยันเพิ่นบ่สะดวกเพิ่นพาเกี่ยวข้าวเออ สบายดีทุกคู่ทุกคน อันนี้เจ๊แดงเนาะสบายดีเจ๊แดง
สบายดีพี่น้อง
โอ้แม่เฒ่าหยังก่อนนี่ฮะ
แม่เท่าแพง
แม่เฒ่าแพงอ่ายูทูบเบอร์ทางบ้านนั่น
นาโมง
หน้าโมงพี่น้องเมืองอัน
สบายดีลูก
หลายขนาดเนาะ
หลาย
สบายดีทุกคู่ทุกคน
อ่าลูกอ่ะอืมสบาย
สบายดี
โอ้
ดี
สบายดีทุกคนเด้อเว้าเป็นเด้อ
เว้าเก่งแท้ โอ
น่ะเฉพาะจังได้กินข้าวนมปูน
้ สาบจบเจือ
โอ้ยกราบอิ
เออโน
โอ้ยกราบอิ
เพชรเพิ่นเว้าเป็นแท้
เป็นเด้อนับก็เป็น
เคย
โอ้
เคยเลยเด้
เอาพอแล้วลูก
พอแล้ว
พอแล้วลูกกินนมซะ
มันจะไปกินขนมกับนมเลยเลยบอก
กินนมซะลูก
สบายดีป้า
สบายด
ป้ายังีก่ออันนี้ฮะ
ปลาเมา
ป้าเมาจ้า
ป้าเมาคนดังพี่น้องมื้อนี้ได้มาเยี่ยมมายามเฮือนคนดังได้พี่น้องเนาะเฮือนป้าเมาคือบ่เอิ้นชาวเมาหรืออิหยังคนยังพุงจบผู้งามเพราะว่าป้าเมา
ร้านหลายก็เลยเอิ้นตามใจยาป้าเมา
โอ้
ร้านเซลๆอยู่
โอ้ในฐานะอ่าหลานลูกหลานหลายซื่อๆอ่า
แม่นแม่นลูกหลานหลาย
โอ้ป้าเมานี่อยู่กับไผเนาะอยู่เฮือน
อยู่คนเดียวจ้า
อุ้ยสาวโสดเด้อนี่พี่น้อง อันสบายดี โอ้บ้านแต่เจ้าเราอยู่
แม่
ม่วนๆเนาะ
แม่น
คือเฮือนเจ๊เมานี่ก็เฮือนป้าเมานี่ก็บรรยากาศอยากสิเย็นๆแหละข้อยเข้ามา
เย็นบ่
อันเฮือนเจ้าบ่ได้กินข้าวกินน้ำบ่มื้อนี้ฮะเออคำมาฮอดก็
ว่าบ่มีแต่หัวเลยบ่บ่ตอบ
โอ้ เฮาบัดเนาะบุส่งเลาะกินมาที่พากันนั่งยันว่าตุ้มลมกันนี่ยันว่าพากันกินข้าวกินน้ำบ่ได้กินบ่
กินแล้วแล้ว
โอ้ได้สิได้กินเจ้าบ่มีหยังลงหยังเหลือเนี่ยบ่เอามาให้กินดีกว่า
กินแล้วแล้วเพิ่น
<laughs> มาเยี่ยมบ้านเยี่ยมเมืองเพิ่นทั้งทีเนาะพี่น้องเนาะต้องมาถามกินข้าวกินน้ำนำเพิ่น
เดี๋ยวสิจัดให้กินดอก
โอ้
มีได้
มีแม่นบ่
มี
โอ้พี่น้องมามาพี่น้องมื้อนี้ป้าเมาเพิ่นจะเอาหยังให้กินเนาะ
เจ้าต้องกิน เจ้าต้องได้กินฝีมือข่อยได้มื้อนี้
โอ้
แต่ข่อยเฮ็ดแล้วต้องกินให้เบิดได้
โอ้ยเบิดคาเลียถ้วยเลยข้อยเฮ็ดให้อะ
ข้าวคั่วคั่วข้าวหรือว่าข้าวผัดดังได้พี่น้อง
<laughs>
<laughs> ฝีมือป้าเมานี่
เออแสดงว่าหลายคนเลยว่าได้กินนี่
แม่นหลายคนแล้วลูกหลานนี่ติดใจ
เป็น เป็นงานนี่มีแต่ป้าเมาและ
โอ้
แม่นบด
หาพัด
ผัดยามใดก็บ่กินบ่พอจักเทื่อมันแซ่บว่าซั่น้
โอ ต้องลองต้องลองพี่น้อง
ต้องลองเด้อ
ฝีมือของป้าเมาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮือนซานบ้านซองอยู่ผู้เดียวเพียงเพราะว่าสะอาดสะอ้างเกลี้ยงกังแต่พอพี่น้องเฮือนซานป้าเมาเนาะนี่เนาะกลับเข้ามาลงทางพี่น้องเอ้ยสาเหตุที่ได้เข้ามาเฮือนเพิ่นนะลงทางว่าสิไปหาไอ้ เอฟ ซี เพิ่นแล้วก็รถของเฮาก็ยังจอดอยู่หั่นพี่น้อง จอดพัด เอิ้นถามบัดผู้ที่เห็นว่าซุเพิ่นสิกินข้าวผัดพาผัดพาวเมียนติบข้าวเข้ามาทั้งที่ก็ว่าบ่ได้กินข้าวใจแล้วบ่พี่น้องอ่าบ้านนาโมงเพิ่นก็โอ้ยบ้านสงบเนาะพี่น้องเนาะอากาศเย็นเย็นนี่แหละพี่น้องเฮ็ดประตูรั้วอย่างดีหักลืมปิดนี่สาเหตุที่เฮาเข้ามาได้เนาะ <laughs> สนะอันไปไสมาไสก็ต้องแบบว่าปิดเฮือนซะก่อนเนาะปิดรั้วเมี้ยนยันว่าแขกคนอื่นมาที่บ่ฮู้หน้าเพิ่นจะเข้ามาคือเฮาแหละเพิ่นก็บ่ได้จักกันกับเฮาดอกเนาะแต่ว่ามาฮอดแล้วก็มาทักทายสบายดีกันเด้อค่ะว่าซุเพิ่นน่ะ YouTube ชื่อดังนะพี่น้องก็เลยว่ามีโอกาสได้มาทั้งทีต้องมากินข้าวเฮือนเพิ่นเนาะอ่าเพิ่นว่าสิเฮ็ดขั่วข้าวหรือข้าวคั่ว
ข้าวผัดนะจ๊ะ
อื้อฮือพี่น้อง
แต่ว่าอยู่เมืองนอกเพิ่นมักเอิ้นว่าขัวเขาเนาะ
เอ
<laughs> ข้าวผัดนะ
อ เพิ่นนี่โอ้อ่าเฮาก็ได้มาเยี่ยมทั้งทีก็ต้องนั่งท่ากินข้าว
โดย
อันสิไปผัดเลยบ่นี่ <laughs>
<laughs>
บ่ได้กินข้าวแม่นบ่ได้ลงเฮือนใด
แนวนั้นบ่
โอ้แนวเออบ่ได้กินข้าวมาบ้านเพิ่นเมืองโตบ่มีหยังก็จ้ำแจ่วอย่างดีแฮงเพิ่นเว้าว่าสิคั่วข้าวให้กินสิท่าคั่วข้าวฝีมือของป้าเม้าสิแซ่บส่ำใดพี่น้องทางบ้านนาโมงเพิ่นนี่ว่าฮ้วยฝีมือนี่สุดยอดบ่แม่นส่ำร้านอาหารเพิ่นเฮ็ดซะบ่เอาพี่น้องมาพี่น้องท่าท่าเพิ่นเพิ่นสิไปเฮ็ดให้กินพี่น้องแม่นอีหลีอันนี้เพิ่นเฮ็ดอาหารการกินให้กินแหละพี่น้องคั่วข้าวหรือข้าวคั่วนั่นเองนะพี่น้องเนาะโอ้
เออแม่เตี้ยแม่เตี้ยนะแม่ซาซะเตี้ยตานะเนาะ
มาทั้งทีก็สิส่ำว่าตัวเองน่ะได้มากินส่ำร้านอาหารเลยพี่น้องเพิ่นมา
แม่เตี้ยมันนำเตียงเลยแต่ว่า
เฮ็ดให้กินเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราจะชิมฝีมือของป้าเม้าก่อนพี่น้องได้ข่าวว่าเพิ่นเฮ็ดอาหารการกินน่ะแซ่บ
ผู้เลื่อยไม้เลยเห็นลูก
เป็นสาวตัดหยิบ
จ้าใครจะกิน
เตี้ยตาอันนี้
อื้อหือยอมาอีกจานที่สองสมาเฮ็ดเป็นตาแซ่บแท้อันนี้อ้าขอสองจานเด้อ
นี่อีกนะคะ มาแล้วค่ะ
แปลว่าฝีมือเพิ่นป๊าพี่น้องเฮาก็สิเปลี่ยนแล้วเอาถ้วยตัวนี้แหละ
<laughs>
<laughs> อาหารอันข้าวผัดฝีมือของป้าเม้าเนาะพี่น้องเนาะโอ้เฮ็ดเป็นตาแซ่บอีหลีพี่น้องมากินนำกัน
ไปสิแจมนำกัน
อ่าเจ๊สายแดกบ่เอาบ่ข้อยก็อยากลองกินข้าวนำเจ้าจักคำหนึ่งสิได้บ่
เจ๊เอาแม่เจ๊
อิ่มก็ต้องแดกเนาะให้เจ๊ใช่
อ่ะเจ๊สายแดกเออ
แม่นให้สมเสือ
เอาสายแดกเด้สายแดกอ่าแนมมาหาข้อยแหน่จักบาทหนึ่ง
เอายิ้มแห้งๆบ่ยิ้มค่อย
<laughs> ให้ข้อยอยากเห็นหั้นนะว่า
เอาแม่เจ๊
อ่ะกินข้าวกับว่าสายแดกนี่เดินทางมาบักไกลๆก็อยากเห็นเนาะหลังจากป้าเม้าย่อขึ้นมาแล้วก็
เจ๊มาเจ๊มา เอาแม่เจ๊
ขอกินข้าวนำกับอ่าสายแดกลองเบิ่งพี่น้องมาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นกินข้าวสายแดกนี่สิเป็นแนวใดเนาะได้ยินแต่สัญลักษณ์เพิ่นได้ยินแต่ชื่อเสียงเพิ่นเนาะพี่น้องมื้อนี้ได้มาพบพ้อกันอีกแล้วสายแดกเพิ่นสิกินเป็นตาแซ่บส่ำใดพี่น้องอ่าถ้าเบิ่งนำกันพี่น้องเอามามาเอาลองกินให้
ๆมากินนำกัน
เอฟ ซี
หากินแซ่บๆนะต้องแบบ
ทางช่องบุญส่งเลาะกินหาแบบ
เอามือยุบเนาะเป็นตำบักหุ่งอะนะ
โอ้ปกติกินข้าวหาเฮ็ดได้เอามือยุบ
อันบ่ข้าวเหนียวเฮาเด้เนาะ
อยากเอาแบบสไตล์ของเจ้าหั้นนะ
บ่เฮากินข้าวกินอันนี้เฮาเอาซ้อนนั่นละ
โอ
เฮากินเป็น้ตำเป็นหยังหั่นเด้
โอ้โอ้โอ้
แบบแบบยุบหุ่งแหละ
แม่น
เอาใส่ปากเลียมือน้ำนั่น
อืม
แม่นจูบนิ้วนำ
เด้มันจังแซ่บจูบนิ้วน้ำแล้วตำมั่วใส่ข้าวปุ้นนะ
อา โอ้แบบนั้นสไตล์ของเพิ่นหั้นใดโอ้
อืม
แสดงว่ามื้อหน้าต้องได้มากินข้าวกับเพิ่น
มันคักเด้
แซ่บเลยเนาะ
เออแซ่บได้ฝีมือเพิ่นนี่นะ กินคำกินข้าวผัดแล้วสไตล์นี้แม่นบ่ แล้วสไตล์ตัวเองได้แม่นบ่
หึ
เอาแบบได้สไตล์ของเจ้าที่แบบว่า จนว่าโด่งว่าดังมาได้ยินสัญลักษณ์ได้ยินเนาะฮอดบ้านฮอดเมือง
กินแซ่บ
กินแซ่บ
แม่นกินแซ่บแบบ กินกินหลายๆกินแซ่บๆนะ
โอ้ กินให้ FC เพิ่นเบิ่ง
กินแล้วเลียลิ้นไปนำแม่น
โอ
อันนี้เฮาเฮ็ดบ่ได้เลยอันนี้นะมันมันบ่อันนั้นเนาะ
้
มันมันบ่คือตำหมูอันนั้นเนาะใส่หมกหุ่งนะ
แม่น
เออ
เฮาก็ใส่มือยุบมาว่ามัน
แม่น ใส่ผักยุบผักหลายๆ
โอ
แม่น้ เฮาใส่
อันนี้ยาสายแดกเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มีโอกาสได้
ตำข้าวปุ้นข้าวหยังเอามือยุบ
ทางช่องบุญส่งเลาะกินเราก็ได้มานั่งกินข้าวนำเพิ่น
เป็นอยากให้เจ๊สายแดกกินเป็นเพื่อนนะเด้อ
โอ้ อยากเห็นเนาะ อยากเห็นของกะ
เอาน้ำเจ๊สายอ่ะ
โอ้น้ำเจสาย
น้ำ
น้ำเฮาเนาะ เดี๋ยวเราจะกินข้าวเฮือนเพิ่นพี่น้องจะแซ่บส่ำใดบ่พี่น้องมา พี่น้อง มามามาอาต้องมาลือลองอันซีมสีมือของป้า
ปลาเมา
ป้าเมาเพิ่นว่า
เมา
จ้า
แซ่บส่ำใดพี่น้องข้าวผัดหรือว่าข้าวคั่วเขาเอิ้นภาษาบ้านเฮาว่าข้าวคั่วเนาะ พี่น้องมาลองเบิ่งแซ่บบ่เพิ่นว่าคั่วใส่ไข่หรือบ่ใส่สิเพิ่นว่าย้านเฮาตุ้ย โอ้ย หรือว่าเฮา <laughs> มาถามกินแล้วเพิ่นตั้งเฮ็ดให้แนวนี้บ่สิมาเบิ่งในรสชาตินี่แหละค่ะมันแซ่บก็ถือว่าเจ้าของเรือนนี่เต็มใจเนาะ คันว่ามันบ่แซ่บก็เฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดได้ให้มันกินแล้วค่ะมันเมื่อว่าซั่นก็มี <laughs> มันหลายกรณีไดเออ
โอ้ยคนอยู่ในหัว
อี
ต้องลองพี่น้องมา
โอ้ยขอโทษนะ
หัวอีหูเรื่องบ่ลูก
อืม
บ่หูเรื่องอยู่บ่
แซ่บพี่น้อง รสชาติจะมันนุ่มนวลเนี่ย
ลงลา
อืม
เอาล่างให้
เพิ่นเฮ็ดกินแซ่บฝีมือผัดหมี่คือกันแซ่บ
อืมแซ่บแฮงพี่น้อง แบบนี้ต้องมาดุๆขนาดลงเฮือนนะนี่ลงเข้ามาได้นี่ยังกินของเพิ่นปานนี้นะ ขอสองถ้วยบ่ได้บ่เนาะ เพิ่นเคยเห็นร้านอาหารบ่นี่ค่ะมันไม่ได้แซ่บแบบ
เพิ่นเคยเฮ็ดร้านอาหารบ่คือเฮ็ดแซ่บแท้
พี่น้องเอ้ย
บ่ได้มีแต่เห็ดอยู่น้ำบ้านน้ำหยัง
มันคือแซ่บ
อ้าอีหยังอ่ะน่ะ
เขาเมาเขาเมา
เมา
อืม
เขาเมามาแต่ตาย โอ้ยเขาเมา
ข้าวเหมาโนนหัง
หัวเป็นตาสนใจแท้ก่อน
แซ่บแซ่บขอบใจเด้อป้าเมา ค่ะ
จ้า
ขนาดว่าลงทางมาสื่อกันยังมาเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเนาะแซ่บแห้งพี่น้องเขาขอมขอบใจคลิปนี้เขาก็จะจบสำนี้แล้วพี่น้องมื้อหน้ามื้อหน้าจะมาเยี่ยมป้าเมาใหม่ถ้าเพิ่นจะต้อนรับถ้าเพิ่นบ่
ซื้อหมดก่อนนี่ บอกเขาแกะเห็ดไว้ค่ะแสบ
คนบ่รู้จักกันเนี่ยเขาเอิ้นว่า บ่ต้อนรับก็บ่ก็ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องแต่ว่าสำหรับเฮาน่ะไปไสเห็นคนเฮาแวหัน
โลกหัว
<laughs> ขอบใจป้าเมาหลายๆที่เฮ็ดข้าวผัดแซ่บๆให้กินเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
ลงหวัง
ขอบใจเด้อพี่น้อง
เออคือ
เบิดทุกผู้ทุกคน
คือคือมาสมหวังแท้
เอาสบายดี เจ๊ยังเกาะ
สบายดี
สบายดี
อันเจ๊สายแดกเด้อพี่น้อง
เจสายแดกเนาะ
ยูทูบเบอร์บรรณโมง
มื้อนี้ โอ้มื้อนี้ได้มาเยี่ยม กินนี่ค่ะไปเพิ่นไปหับเอาอยู่เฮือนของป้า
ป้าเมา
ป้าเมาเนาะพี่น้องเนาะมาฮอดเถียงไร่เถียงนาเพิ่นแล้วบรรยากาศ โอ้เพิ่นอยู่แบบว่า อารมณ์รื่นแฮงอีหลีแบบอยู่ไร่อยู่นา ป้ามันก็มีความสุขแล้วบ่น้ำในไฟสว่างเนาะหักอยู่นา
แม่น
คักคัก เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แบบว่าบ่ได้ซื้อคือสิบ่ได้ซื้อหยังแม่นบ่
แม่น
โอ้อุดมสมบูรณ์อันนี้เถียงเพิ่น
ซื้ออยู่หมักพริกแป้งนัวนั่นแหละ
เออ ซื้อแต่แป้งนัวหั้นแหละ <laughs> ความหมายหมูเห็ดเป็ดไก่
โดย
โอ้เฮือนซานบ้านช่องเพิ่นก็พออยู่พี่น้อง อยู่ไร่อยู่นาเนาะพี่น้องเนาะธรรมชาติคักอีหลีอันน้องปลาก็เป็นน้องปลาเจ้าแม่นบ่ โอ้คักอีหลีเฮ้ย อันนี้ธรรมชาติสังพอช่องเพิ่นจังว่าเป็นช่องดังพี่น้องเพราะว่าอ่าหลายคู่หลายคนเพิ่นก็ อ่าติดตามญ้อนว่าเพิ่นอยู่ธรรมชาติแบบซี้เนาะพี่น้องเนาะอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเพิ่นว่า มีหนองปลาแล้วก็มีอัน หมูเห็ดเป็ดไก่ โอ้ยคักเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาพัดเฉพาะช่องซุเพิ่นมีแต่ช่องดังๆก็ญ้อนว่าซุเพิ่นอยู่กับวิวทิวทัศน์แบบธรรมชาติเด้พี่น้องมีเรือนครัวมีหยังคักแน่เด้
ยามมีหมอกนะงาม
บ่ โอ้
มื้อนั้นน่ะหมอกป้าจนบ่เห็นหยังเลย
ยามหนาวๆเด้ซะ
หนาวก็หนาวแฮง
อืมคักแรงอีหลี อะอยู่กับครอบครัวอยู่นี่เลยอยู่ในบ้านมันแออัดเนาะอยู่นี่ดีกว่า
เฮาก็เพิ่มเพิ่งสิย้ายออกมาว่าแม่เฮาเสียนี่ล่ะ
โอ้หาก็ย่างมาสองเดือน
กี้เฮาก็อยู่บ้านโดยกี้เฮาก็อยู่บ้านกลางเว้นก็ออกมาอยู่นะเพราะว่างัวเฮาอยู่นา
อืม อืม เพื่อสิค้นพบอันความสุขที่แท้จริงแหละ บ่ค่อยง่ายแม่นบ่ <laughs> ถือว่าความสุขสุดๆเลยเดะนี่ค่ะอยู่แบบครอบครัวอบอุ่น
แม่นแม่น
จั่งพอเนาะ เอฟ ซี เพิ่นว่าจั่งว่าโอ้ไปเบิ่งเรือนอันสายแดกแหน่เพิ่นว่าเรือนเลาคักใดว่าซั่นนะ เออข้อยมักธรรมชาติชมวิวเลาคักๆ
เฮาก็ว่าอนาคตข้างหน้าก็ว่าอยากได้เรือนอยู่นานั่นแหละเพราะว่า
อืม
เรือนอยู่บ้านกันนั่นแหละคือเห็นนั่นแหละ
มันแออัดข้อยว่า
แออัดแฮง
โอ้มีแต่
ติดทางเลย
น่าจะได้ น่าจะได้อยู่นี่แหละคักอีหลีข้อยมาเห็นข้อยก็ยังรู้สึกว่ามัก
สาธุบุญอยู่มีมื้อหน้ากะความฝันให้เป็นจริง
เออ ข้อยเห็นข้อยก็ยังมักเนาะ เอาสิได้ร่ำลาเพิ่นแล้วเนาะพี่น้องก็รบกวนเพิ่นได้อ่าเกือบครึ่งมื้อแล้วให้เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานซะไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำขอบใจเด้อเจ้สายแดกเด้อมื้อหน้ามื้อในสิมาเยี่ยมใหม่เด้อ
แม่นไปมาหาแว บ่เป็นหยังไปมาหาแว
โดยโดยมื้อหน้าจะมาแวะใหม่มากินใหม่
ฮักกันไว้ดีกว่าแพงดีกว่าซังกัน
เออๆแม่นแหละเนาะโอเค
แม่น
ขอบใจพี่น้อง